หางห้าคานครับผมห้าคานห้าคานยี่สิบล้อครับผมคันนี้ ผมมั่นใจว่าเครื่องกี่แรงมาครับพี่น้อง ดูช่วงล่างครับผมเข่าช่วงล่าง ล้อหน้าใหญ่กว่าครับผมล้อหน้าเป็นเรเดียน สิบเอ็ด อาร์ ครับผม ล้อนี้ว่ามั่นใจครับพี่น้อง ล้อหลังล้อหน้าไอ้เพลาหลังนี่ครับผม น่าจะยางเก่าลอยแล้วมั้งครับพี่น้องมันน้อยกว่าครับผมบาอีบ่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกโยงพวกยางครับพี่น้องไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับผม ล้อหลังเป็น สิบเอ็ด อาร์ ครับผมขับเคลื่อนสองเพลา แต่ว่าอินเบาพอถือกับข้อเมนต์มาบอกบาอินนี่นะครับผมเด้อไม่ค่อยจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยางเท่าไหร่ครับผม นี่ครับพี่น้องเพื่อก็จะแบกมาแบบนี้ครับผม แป๊บเดียวครับผมยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะเสร็จแล้ว อุ้ยคันนี้พี่น้อง หางห้าคานครับผมห้าคานห้าคานยี่สิบล้อครับผมคันนี้ อลังการ ยาวขนาด แท็กซี่ใส่น้ำปลามาครับผมครับพี่น้องว่าจะพาไปเบิง กำลังเริ่มทำการลงครับผม อุ้ยชน นี่โซเฟอร์ของเรา เที่ยวแรกแหกหมาน ไปจะได้โซเฟอร์ ไปจะได้คือ คือว่าขึ้นดึงเอา ขึ้นดึงเอาโอ้แทงคนละคางวะโอ้ เข้าไปเข้าไปไม่เนาะมันเลยแทงยากเนาะมันมืนเสียบของข้างในดิเสียบของข้างในจากข้างล่างนี่ นี่เสียบข้างล่างนี่นี่ เสียบข้างล่างนี่เออเสียบเข้าไปเออในหูข้างล่างพี่ แนะนำวิธีเพิ่นแทงเข้าไปพี่น้องเพิ่นบ่ชำนาญปานใดครับผม เที่ยวแรกเที่ยวแรกยังตื่นเต้นกับรถใหม่อยู่ครับผม แทงคนละข้างครับพี่น้องนี่แหละครับผม นี่โค้ชเทนของเราโค้ชเทน อ่า นี่โค้ชเปิ้ล <laughs> แนะนำลูกน้องเอาแนะนำดีๆนะที่นะ อุ้ยเสือกเหลือพี่น้อง <laughs> มัดมาหลายหลาย มัดแค่นี้พอครับผมเนื่องจากว่าต้องไปใส่มันออกอีกทีนึงครับผมใส่มันออกพรุ่งนี้เช้าครับผม ล้ออย่างเยอะห้าคานยี่สิบล้อ อันนี้คือชิปปิ้งครับผมเขามาตรวจงานครับผมชิปปิ้งบริษัทบาวอีทเองครับพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศลานครับผมบรรยากาศลานลงสินค้าครับผมลานค้นถ่ายสินค้าอยู่ที่ฝั่งลาวครับผม ส่วนมากมีแต่รถลาวครับผมที่จอดอยู่ในร่ม รถไทยต้องถอยเข้ามานะครับพี่น้องเนื่องจากว่ารถลาวของเขาเดินหน้าเข้ามาแล้วเขาก็ปลดลูกออกครับผมแล้วก็ปลดตัวแม่ขยับเยื้องๆมาอีกนิดนึงครับผมแบบนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพามาเบิ่ง นี่ครับผมจอดเยื้องกันแบบนี้ครับผม อันนี้คือน่าจะเป็นตัวแม่คันนี้ครับผม เพราะว่าใส่ดีโดเมื่อคือกันเนาะพี่น้องคันนี้ก็ห้าคานเหมือนกันครับผม ห้าคานยางยี่สิบเส้นครับผม โอ้ มีล็อกถอยเหมือนกันครับพี่น้อง มีล็อกถอยเหมือนกันครับผม โอ้โห ยางอลังการมากเลย เปลี่ยนยางเทือหนึ่งเทือหนึ่งนี่ถูกหน่อยไปเนี่ยพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดา ห่อผ้าข้างมาอย่างดีครับผมรถไทยเพื่อป้องกันสินค้าแตก หรือว่าบาดเสียหายนั่นเองครับผม โอ้ช่วงล่าง เป็นเบรกแห้งครับผมเบรกลมล้วน ไม่เห็นในปกติเคยเห็นพี่น้องมันจะมีชุดชุดเบรกแยกครับผม เบรกน้ำมันนิดหน่อยเนาะมันจะมีชุดเบรกแยกอีกชุดหนึ่งหน่อยนี่เนาะมีถังดีโปงดีปีเนาะถ้าเป็นเบรกน้ำมันว่า อันนี้เบรกแห้งล้วนเนาะ
เบรกลม
เออเบรกลมเหล็กเบรกลมล้วน คันนี้คือรถบริษัทสกายวิชั่นครับผม พาไปลองบ้าอีพาไปรีวิว รถหล่อครับผมรถหล่อสกายวิชั่น เป็นกระบะซื้อมาจากไทยครับผม นี่ครับพี่น้องน่าจะเป็นกระบะของรุ่นอื่นครับผมมันบ่ตรงรุ่นครับพี่น้อง เลยเลยใส่เหล็กเสริมแบบนี้ครับผม <laughs> ใช้เหล็กเสริมแบบนี้ครับผม บางทีคิดว่าน่าจะเป็นรถรถโม่ปูนแล้วครับพี่น้องเนาะน่าจะเป็นรถโม่ปูนครับผมช่วงมันสั้นครับพี่น้อง ช่วงเพาโบกี้สั้นครับผมจากล้อหน้ามาหาเพาโบกี้มันสั้นครับผม น่าจะเป็นรถปูนพี่น้องถ้าพี่น้องข้อโห่กับข้อเมนต์มาบอกว่าอีกนิดนะครับผมเด้อ
เอฟ ซี บออีครับ เอฟ ซี บออีครับ
เอฟ ซี ป่ะครับ
แมนแมน
<laughs> ขอบคุณครับ เจ้าของรถเพื่อนครับพี่น้องโซเฟอร์ เป็นเครื่องสามร้อยห้าสิบแรงม้าครับผม เป็นรถใหม่ครับผมรถใหม่ป้ายแดงรถห้างครับผม รถห้างเนี่ยว่ารถเพ่เลยพี่น้องรถห้าง รถใหม่รถห้างครับผม พามาชมหน้ารถครับผมโอ้ สุดยอดสุดยอด ป่นว่าเนี่ยป่นซะว่าเนี่ย หลอดไฟปุ้ย สิบกว่าหลอดครับผม เหมือนรถไทยทุกอย่างครับผมแต่ว่า รถไทยมันจะมีแผ่นพลาสติกปิดข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะปิดมิดชิดเป็นแผ่นพลาสติกสีดำครับผม แต่ว่ารถลาวไม่มีแล้วก็ไม่มีไฟหลังคาครับผมรถไทยจะมี เหมือนกันทุกอย่าง เป็นกระจกมือหมุน เรือนไม้เรือนไม้ก็คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะเหมือนกันทุกอย่างทุกจุดครับผม เกียร์เป็นเกียร์ แซด เอฟ ครับผม แซด เอฟ แปดเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์เดินหน้ากับหนึ่งเกียร์พิเศษครับผมเป็นเก้าเกียร์แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังครับผม เบรกมือเป็นเบรกลมครับผมเบรกลม ตัวนี้เป็นตัวสิบน็อตครับผมเป็นรุ่นสิบน็อต ไอ้เปิดกด ดี แอล ค้างไว้ครับพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย ไม่ทราบว่าเขาน่าจะใส่มันเส้นออกมาครับผมเพราะว่ารถเป็นรถเปิดค้างเนาะพี่น้องเวลาลง เวลาลงเขาก็ต้องกด ดี แอล พี่น้องเพื่อดึงตัว รถออกจากกองมันครับผมดึงตัวลูกหรือว่าดึงตัวแม่ออกครับผมตัวใส่ ดี แอล ให้มันขับซีครับพี่น้องเพราะว่า มันลื่นมันเส้นครับผมเปิดค้างลงมันก็จะถมเจ้าของนะครับพี่น้องเวลาเปิดข้างลงมันเส้นก็จะไหลออกข้างครับผมก็จะถมตัวเองครับผม จะออกไม่ได้ก็ต้องใส่ ดี แอล ออกมาพี่น้องกด ดี แอล กด ดี แอล ข้างไปวะ เปิดสวิตช์มันนึงหันมันขับซีมันโซ่อยู่ อย่างรอครับผม รถบริษัทบาวอีส่วนมากจะมีคู่แฝดนะครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด สปอตไลท์ใส่ข้างในกระจกครับผมเพราะว่าเขาจับครับผมฝั่งนี้ฝั่งนี้จับครับผมถ้าติดสปอตไลท์ตรงที่กันชนครับผมแต่ก่อนติดได้ครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้กฎหมายเขาออกมาจับครับผมมีค่าปรับครับผมถ้าใส่อยู่นอกตัวรถครับผมมันจะไปแยงตาคนอื่นได้ เป็นสิบน็อตครับผมบ้านเราจะมีถึงแปดน็อตครับผมซีรีส์ซีรีส์ห้ามีถึงแปดน็อตบ้านเราแต่ฝั่งนี้เขามีสิบน็อตครับผมเป็นสิบน็อต เครื่อง เครื่องรหัสเครื่องเนี่ยบ้าอีจำไม่ค่อยได้ครับพี่น้องรหัสเครื่อง น่าจะเป็น พี สิบเอ็ด ครับผม พี สิบเอ็ด ตัวลูกก็มาจากฝั่งไทยครับผม ตัวลูกรถบริษัทบาวอีทนะครับผมแต่ก่อนเพราะว่าบริษัทนี่ก็เป็นบริษัทเดียวกันกับบริษัทบาวอีทครับพี่น้องเป็นบริษัทเดียวกันครับผม มีคู่แฝดครับผม คู่แฝดหนึ่งคัน คันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันครับผมโอ้ ติดสติกเกอร์ข้างกระจกใหม่ครับผมยังรอ หล่อมาก คร่าวๆครับผมไม่มีอะไรแตกต่างจากคันแรกครับผม มีแต่ทอครับพี่น้องทอเนี่ยอลังการโพดยังกับทอรถแข่งครับผม <laughs> ออกจากหลังโบยิงตรงเลยครับผม สิบน็อตเหมือนกันครับผม โอเคครับพี่น้องพี่น้องรับชมคลิปบาวอีอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบาวอีด้วยครับผมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวบาวอีไปลงสินค้าหรือว่าไปหนังงานต่างๆเดี๋ยวบาวอีจะเก็บบรรยากาศมาฝากครับผมขอบคุณครับ